นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุทานสัมปทาอารักขสัมปทาสมชีวิตา กัญยานามิตตาตาตีบัดนี้จะแสดงธรรมเพื่อชี้แนวทางดำเนินแก่บรรดาท่านผู้อยู่ครองเดือนซึ่งมีกิจธุระมากยากที่จะดำเนินให้ตัวถึงและสม่ำเสมอเสมอโดยไม่ผิดพลาดได้เพราะการงานและสังคมความเกี่ยวข้องในระหว่างหมู่เพื่อนด้วยกันมีมาก ซึ่งอาจเหลือวิสัยที่จะทําให้ถูกต้องเสียทุกอย่างถ้าไม่ได้สำเนียกศึกษาไว้พอประมาณคนเราที่ทําตนให้พลาดท่าลงไปจนถึงกับตั้งตนไม่ได้เนื่องจากการศึกษาน้อยหนึ่งมีการศึกษามากแต่ขาดการยับยั้งน้ําใจหนึ่งจึงเห็นสิ่งใดที่ตนชอบเลยเข้าใจว่าดีและเป็นประโยชน์ไปเสียทั้งนั้น จึงเป็นเหตุให้ทอดตนลงเป็นท่าแห่งความผิดนั้นๆโดยไม่รู้สึกตัวเพราะงานทุกชิ้นิ่งทราบว่าเป็นคู่มิตรกับเจ้าของงานคนชั่วก็เป็นมนุษย์เช่นเดียวกับสุภาพชนทั่วๆไปจึงยากที่จะสังเกตเลือกคบเท่าที่ควรถ้าผู้สนใจใกล้ต่อความดีจริงๆแล้วก็พอจะทราบได้ในลักษณะของงานที่ชั่วและคนเลวสามว่า มีต้นเหตุอันไม่ดีขึ้นกับรูปงานและตัวของเขาเองเช่นผลงานอันเกิดจากทุจริตมีการต้นสะดมเป็นต้นยอมทำปุณณน,นั้นได้รับโทษมีประการต่างๆเช่นติดคุกนอนอยู่ในเรือนจำจนกลายเป็นคนอับแสงไปเสียทั้งร่างมีแต่ความทุกข์ทรมานตลอดเวลาที่ตนยังโหยผลคานั้นอยู่ เมื่อผลของความชั่วประกาศตัวให้เราทราบว่าไม่ดีตลอดการเช่นนี้แม้พูดจะทําความชั่วจึงเริ่มประกาศตัวว่าจะเป็นคน่านในขณะเริ่มลงมือทําเพราะฉะนั้นความชั่วกับคนชั่วจึงพอสังเกตได้ในขณะเดียวกันซึ่งพอจะหาทางหลีกเลี่ยงได้โดยมารยาทอันดีงามของเราตราที่บอกไว้ให้เราทราบว่าเขาเป็นคนชั่ว ก็ประทําไว้กับกายวาจาใจของเขาอยู่แล้วในอันดับต่อไปที่เราจะควรทราบก่อนอื่นคือตัวเราผู้พร้อมอยู่แล้วที่จะทําทั้งความดีและความชั่วยอยู่ทุกขณะจึงควรสํานึกและปรับปรุงตัวเองในทางที่ดีเพื่อดําเนินงานให้ได้ผลเท่าที่ควรแต่ต้นต้วนาวาสารแห่งชีวิตหลักธรรมที่ท่านวางไวม้มีเพื่อประการคุณภาพของบุคคล ไม่ให้ทอดตนลงสู่ความเหือดรามมีอยู่มากแต่จะยกมาสแสดงพอเหมาะกับนิสัยของผู้ปฏิและกำลังของผู้ปฏิบัติมีดังนี้อิทธิทูโตบริษะทูโตยาเป็นคนชอบอวดรูปโฉมพนมวันในรูปร่างสวดทรงและความงามของตนจนเกินไวและความพอดีจะเป็นคนทําลายศักดิ์ศรีแก และความงามอันน้ำค่าคือคุณธรรมภานธใจของตนให้ขาดสะบ้านลงทั้งขาดความนับถือของสังคมผู้ดีและไม่เป็นที่ไว้วางใจของครอบครัวตลอดผู้ปกครองทั่วตัวไปเพราะคนที่เป็นนักเลงหญิงและนักเลงชายยอมกลายเป็นคนเจ้าชู้ชอบสนุกสนานในทางการมารมณ์โดยไม่รู้สึกตัวที่กินอยู่รับนอนไม่เป็นหลักเป็นฐาน ชอบเที่ยวในสถานที่มีสิ่งย่อยวนใจให้เพลิดเพลินอยู่ตลอดเวลาและชอบถือเอาที่เช่นนั้นเป็นที่กินอยู่หลับนอนจนลืมตัวลืมการงานบ้านเรือนหมดความสนใจในทางให้เกิดประโยชน์แก่ตนและครอบครัวพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาจะมีกินมีใช้หรือเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหวัวตัวร้อนแม้จะเป็นแต่ตายเขาไม่สนใจทั้งนั้น สมบัติเงินทองจะหมดไปเพราะสิ่งโย่วโวนใจย่อมเป็นที่พอใจของเขาไม่เคยตั้งเรียกบวกรบในรายรับจ่ายของผลว่าได้มาและเสียไปเท่าไหร่และเสียไปเพราะเหตุใดบ้างคนเราลงได้เป็นนักเลงแล้วไม่ว่านักเลงอะไรต้องเป็นนักจ่ายขึ้นหน้าเสมอเพราะฉะนั้นการเป็นนักเลงจึงทําให้เสื่อมเสียนิสัยและโภกรัพย์ ท่านจึงเรียกว่าอบายมุกคือทางแห่งความเสื่อมสุราตูโตอย่าเป็นนักเลงดื่มสุราจะเป็นเหตุให้เสียทั้งทรัพย์และก่อการทะเลาะวิวาทเมื่อดื่มเข้ามาก,มากๆทําให้เกิดโรคถูกติขินินทาหมดมารยาทอันดีงามและหมดยางอายต่อบุคคลทุกท่านหมดความเคารพในสถานที่และบุคคลควรเคารพทั้งทอนกำลังสติและปัญญาลงโดยลํำดับ ความจริงท่าสุราในนักเลงสุลาได้แพร่ไปในสถานที่ใดมากที่นั่นไม่ค่อยจะได้รับความสงบสุขแต่จะเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆมีกการเถอาเบาแรงฆ่าฟันดันแทงถึงตายเพราะฤิสุลาก็มีมากดังปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ไม่เล้นแต่ละวันแม้จะใช้น้ำแฝงว่าเป็นยาเสริมบ้าหรือยาผิดบ้า ก็คงจะไม่ผิดเพราะคนดีๆมีสติสมบูรณ์เหล่านี้เองพอดืม่มยาเสริมหรือยาผิดนี้เข้าไปพอสมควรแล้วไม่เพียงกีน่นาทีจะเห็นสมุนของความไม่มีสติเริ่มแสดงออกมาทันทีเป็นอาการอ,าารอ,ว,ดาอวดมั่งอวดมีอวดดีอวดฉลาดและอวดเก่งกล้าสามารถจะปราดออกมาทางกายวาจาทันทีเพราะริสุราเข้าไปทำลายใจให้เสียหลักแล้ว สติปัญญาซึ่งเป็นเครื่องรักษาใจต้องล้มละลายไปตามๆกันมีแต่ริจุราเข้าควบคุมหัวใจท่าเดียวจึงสามารถฆ่าได้ทั้งโลกทั้งเมียและญาติมิตรสหายตลอดบิดามัรดาผู้บังเกิดเกล้าผู้สาเลี้ยงดูมาแต่วันตกครอดทั้งนี้เพราะอำนาจนิดดีกรีมันสูงสุฟ้าจนมองลงมาเห็นคนในเมืองมนุษย์ตัวเล็กเท่าหนูไปถ้าธิจุราได้ออกหน้าใน สังคมและวงงานในแล้วต้องกลายเป็นสังคมและวงงานที่แหลกเหลวไปทางนั้นไม่มีความเรียบร้อยสวยงามจะตั้งอยู่ได้เพราะฤิสุราเป็นเหตุเลยเพราะฉะนั้นนะักปราชญ์ท่านเห็นภัยอันจะเกิดจากฤิศุราว่าจะทําความเสียหายให้แก่มวลมนุษย์ผู้รู้เท่าไม่ถึงการจึงรีบห้ามไว้เสียแต่ต้นมือเพื่อผู้สนใจคลายต่อความเจริญเจตนนส่วนรวม จะมีทางดิกเี่ยงไปได้การเป็นคุณจะตนและส่วนดวงทางด้านพระศาสนาท่านถือว่าเป็นโรคร้ายสามารถทําลายสิ่งที่มีคุณค่าในตัวมนุษย์ให้เสียไปเพราะสุราเป็นตัวก่อเหตุส่วนทางโลกผู้แสดงไม่ค่อยมีความฉลาดพอจึงไม่สามารถนํามาแสดงให้ท่านผู้ฟังได้ทราบโดยละเอียดว่าการดื่มสุราได้ผลดี ขอที่จะสามารถทําคนบ้าหรือคนชั่วให้กลายเป็นคนดีมีความเพลาดตาเปลเืองได้อย่างไรบ้างจึงขอให้เป็นหน้าที่ของท่านผู้เคยผ่านโลกมานานวิจัยกันเองมีเพียงกล่าวตามหลักธรรมที่ท่านว่าสุราถูโตเป็นความเสื่อมเสียนิสัยและโภกทร,รั์ของมวลมนุษย์ได้ทางหนึ่งเท่านั้นราขาทูโตอย่าเป็นนักเลงเล่นการพนันก็การพน,นันมีหลายประเภท จนไม่สามารถจะนับอ่านได้เพราะผู้ชอบทั้งในทางนั้นผลิตกันขึ้นตัวเราควรทําความเข้าใจอย่างง่ายๆว่าการหนังแพ้หวังชนะมีเงินทองหรือสิ่งของมีค่ามากหรือน้อยก็ตามเป็นเครื่องตอบแทนในความแพ้ความชนะนั้นๆเรียกว่าการพนันทางนั้นผู้ชอบเล่นการพนันจนติดนิสัยแล้วต้องเป็นนักพิจแรณงทางกลยุทธเพื่อล่อลวงทรัพย์ จากคนอื่นมาเป็นของตนพูดฟังง่ายๆก็ว่านักความจริงหายจินนั่นเองเรยกว่าทําตนให้หมดความเชื่อถือไม่มีใครไว้วางใจได้เหมือนว่านอนสัตว์ประเภทนี้แม้ครๆจะนํามาเลี้ยงไว้ในบ้านเป็นเวลานานจนคุ้นและเชื่องต่อเจ้าของแลว้วก็ตามแต่จะประมาทนอนใจในสัตว์ประเภทนี้ไม่ได้อยู่นั่นเองพอเจ้าของบ้านเผลอเมื่อไรถ้าได้โอกาสก็ทับถ้วยทับชาม ทุบต่อยหม้อข้าวหม้อแกงอัดฉีดเสื้อผ้าและทําลายสิ่งของมีค่าในบ้านตลอดจนเอาไฟเผาบ้านเทาเรือนให้ไหมแหลกเป็นจุนิจุนไปหมดไม่มีอะไรเหลือเพราะฉะนั้นสัตว์ประเภทนี้ใครจะนำมาเลี้ยงไว้ต้องผูกล่ามหรือถังไว้ในกรงจะปล่อยให้เป็นอิสระเหมือนสัตว์เลี่ยงนอื่นๆย่อมไม่ได้และเป็นสัตว์อันใครไว้ใจไม่ได้ตลอดการด้วย นักเลงเล่นการพนันก็มีลักษณะเช่นเดียวกันโทษที่ตนได้รับย่อมมีการก่อเวรกับผู้แข่งขันหนึ่งเสียทรัพย์โดยปราศจากประโยชน์หนึ่งเสียนิสัยกายเป็นคนอังคาๆไม่เชื่อถือหนึ่งชอบเป็นพโมยเพราะการพนันเป็นต้นเหตุหนึ่งทรัพย์นี้มากน้อยย่อมหมดไปเพราะการพนันทรัพย์ที่ได้มาก็เพื่อการพนันแม้การแสวงหาทรัพย์ก็ชอบแสวงหาในทางที่ผิด สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีไม่ชอบแต่งงานด้วยเพราะกลัวจะเผาผพานทรัพย์สินและพาเขาให้ล่มจมเพียอธิบายเพียงย่อๆพอเป็นคติเครื่องเกลือนใจให้ท่านผู้ฟังได้ทราบว่าการเป็นนักเลงเล่นการพรนันเป็นความเสื่อมเสียทิยและโภกระทรัพย์ได้ทางหนึ่งตาประมิตโตยาคบคนชั่วเป็นมิตรและมีความสนิทสนอกับคนชั่วจนพาตัวให้เสียไปด้วย คำว่าคนชั่วมีหลายประเภทนับคนชั่วสามจำพวกที่กล่าวแล้วเขาต้นเขาด้วยพูดฟังง่ายๆก็คือคนในลักษณะสามจำพวกจัดเป็นปาประิตรคือเป็นบุคคลไม่ควรครบทั้งนั้นเพราะเป็นคนประเภทอันไกลไม่พึงปรารถนาอยากคบค่าสมาคมไปหามาสู่นอกจากพวกของเขาเองเท่านั้นเป็นคนชอบเอาเปรียบรัดเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเช่นชอบลักขโมยดีชิงยิ่งเล่า ล้นกี้ตัดช่องย่องเบาแสวงหาอาชีพโดวยวิธีเอาน้ำยอกหัวใจคนอื่นเพื่อเอาเลือดหัวอกเข้ามาบำรุงชีวิตหรือครอบครัวของตนเป็นตน้นเรียกว่าคนถดขาวปัญญาเพราะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการงานที่ชอบทำอันเกิดจากกำลังปีแจ่งของตนเหมือนอย่างคนเมืองดีทั่วๆไปความเคลื่อนไหวของเขาทุกๆอาการจะสอยเห็นว่า เป็นเสือราอยู่ในตัวซึ่งใ,ใครๆจะปึงระหว่างเสมอโทษใน,นความเป็นพานหรือพวกปาปมตรการจริงอยู่รับนอนไม่ค่อยเปิดเผยเหมือนคนธรรมดามีการดลบหลีกซ่อนตัวอยู่เสมอและชอบเที่ยวหาก,กินหรือเสวงหารายได้ในเวลากลางคืนยามดึกสงัดซึ่งเป็นเวลาพลเมืองดีหลับนอนสิ่งของที่ได้มาในทางผิดกฎหมาย ต้องเก็บซุ่มซ่อนในที่ลี้ลับเสมอของบางอย่างต้องเก็บซ่อนไว้นอกบ้านไม่ยอมเก็บไว้ในบริเวณบ้านเรืนอนเพราะกลัวจะเป็นภัยจากตนเองหรือครอบครัวการกินอยู่หลับนอนของคนยำพวกนี้ไม่มีความสบายเพราะต้องระวังภัยจากเจ้าของทรัพย์บ้างจากเจ้าหน้าที่บ้างซึ่งไม่ทราบว่าเขาจะมาทางไหนและเวลาใดปากและท้องมีความอิ่มหนำมํำราน ด้วยอาหารปัจจัยที่ได้มาด้วยการดิ้แย่งจากคนอื่นแต่ใจกลายเป็นไฟพระรนตนเองอยู่ตลอดเวลาหาความสบายเปิดเผยและอิสระเสีย่ียางคนธรรมนาไม่ได้ชีวิตของคนชั่วเป็นการเสี่ยงพัยอยู่ทุกขณะและไม่ทราบว่าคอากับศรีรษะจะขาดจากการตกไปเสียบอยู่บนหัวต่อหรือผูกแขวนอยู่บนกิ่งไม้ต้นไหนเวลาใดจึงจัดว่าเป็นภาระหนักสำหรับ ความเป็นอยู่ของคนพาลปรจจัยนั้นคนผู้มุ่งความเป็นพลืบงดีมีอิสระในความเป็นอยู่หลับนอนของตนและต้องการชีวิตให้มีคือวีแปรจึงไม่ควรครบปาบมิตรคือคนพาลอย่างน้อยต้องหวังเอาเปรียบพร,รัฐจากเราจนได้ไม่ยอมขัดทุนเพราะการครบกับใครๆท่านจึงเรียกว่าเป็นทางเสืมเสียนิสัยและโภกทรัพย์ได้อีกทางหนึ่ง เมื่อเราเว้นจากความหายณนะคือความทิพไหสีหส่อย่างให้แล้วเราควรตั้งตนอยู่ในธรรมของผู้เจริญด้วยทรัพย์คือทางเดินของเศรษฐีจะเป็นผู้เจริญด้วยทรัพย์มีเงินมากซึ่งเกิดจากกําลังปีแข็งของตนตามภาษิทที่ยกขึ้นไว้นะับเบื้องตนนั้นว่าอุทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรในการแสวงหาทรัพย์ไม่ว่าทางใดนักก็เอาเบาก็รับ ไม่มีการตำหนิงานว่าหนักไปหรือมากไปเพราะเห็นว่างานคือบ่อกเกิดแห่งเงินหรือพ่อแม่ของเงินถ้าไม่มีงานเงินก็มีขึ้นมาไม่ได้ตั้งหน้าทำงานเพื่อเงินจริงๆไม่ลบดีปีกงานตื่นแต่ดึกเรื่องทำงานแต่เช้าไม่ขี้เกียจนอนตื่นสายและไม่เบื่อหน่ายในงานที่จะบรรดาลเงินโดยถือว่าเมื่องานมากเงินก็มากไหลหลากมาทุกทิศทุกทาง จึงกลายเป็นเจ้าของสมบัติขึ้นมาอย่างรวดเร็วนี่คือคุณแห่งความขยันมันประกอบการงานยอมบันดาลคนให้เป็นเศรษฐีไม่เลือกนาว่าเป็นใครขอได้มีความขยันมันประกอบการงานอันเป็นเหมือนแม่เหล็กเท่านั้นยอมสามารถดึงดูดสมบัติมาได้ทุกประเภทและเข้าสู่เขียแดนแห่งความขยันทอมทนไปด้วยสมบัติเงินทองกองทรัพย์ นึกอันไดก็ได้ตามใจหวังจนกลายเป็นเทพบันดาลขึ้นมาเป็นเจ้าครองวัาใจของเศรษฐีผู้มีเงินมากให้ปรากฏเด่นในหมู่ชนพร้ออหนาความขยันเป็นธรรมบรรดาลพระสิทธิข้อที่สองว่าอารักษสัมปทาเป็นผู้พร้อมแล้วที่จะในการเก็บรักษาทรัพย์ที่หามาได้โดยชอบธรรมนี่คือตู้เซฟ เพื่อเก็บทรัพย์ที่ได้มาจากความขยันไม่ให้รั่วไหลออกไปโดยใช่หตดเพราะ,ะทรัพย์ที่ได้มาเมื่อไม่มีที่เก็บยอ่อมมีราภอาจสูญหายไปได้ไม่อย่างยืนตามธรรมดาคนเราเมื่อมีเงินมากอาจดื่มตนถือว่าตนมีอำนาจอาจจับจ่ายทรัพย์ให้หมดไปในวันเดียวก็ได้เพราะฉะนั้นการเก็บรักษาจึงเป็นยาขนานอกีกแก้ความพุ่มเฟื่องชื้นรุไล่ความไม่รู้จักประมาณเสียได้ กลายเป็นคนประหยัดทรัพย์ขึ้นมาเมื่อมีธรรมรักษาสมบัติก็อบอุ่นไม่ร้อนโดนหาทางออกเพราะเรามียากแก้โรคพุ่มเผอยเสียได้แต่ต้นมือจึงไม่กลายเป็นโรคระบาดสังหารทรัพย์จำนวนมากให้เสียไปกลายเป็นคนมีสมบัติเป็นเครื่องประดับตัวและเป็นสง่าราศีแก่วงศ์สกุลอีกด้วยข้อที่ 3, สมสมัชชีตาการดําเนินการกรองขีด ไปด้วยความสม่ำเสมอไม่ให้ฝืดเคืองหรือฟุ่มเฟือยจนเกินไปเป็นผู้มีหลักเหตุผลในการเก็บรักษาและการจับจ่ายประจำตนตลอดเวลาไม่เก็บรักษาจนตนเองเกิดความฝุดเคืองและจับจ่ายจนฟุ่มเฟือยเอป็นไปซึ่งเป็นการผิดทั้งสองทางพระทราบถือว่าเป็นคู่ชีวิตในคราวจําเป็นถ้าจำเป็นก็ต้องจ่ายเพื่อถ่ายตอนเอาความสะดวกมาสู่ตน เท่าที่เห็นทุคครตามความจำเป็นที่เกิดขึ้นมากหรือน้อยแต่ที่เห็นจำเป็นไปเสียทุกอย่างก็เกินไปเพราะสมัยทุกวันนี้สิ่งที่จะผ่านมาเพื่อทําลายทรัพย์มีมากมายจนตามแก้ไม่ทันคนที่มีรายได้มากๆแต่กลับจนก็เพราะความไม่รู้จักประมาณเห็นการจ่ายเป็นของดีเสียท่าเดียวไม่เห็นคุณค่าในการเก็บรักษาทรัพย์ แม้จะมีมากจริงถึงหายไปราวกับว่ามีปีกแ้้จริงปีกหรือหางของทรัพย์ไม่มีแต่อาศัยปีกหางของความฟุ้งเฟอ้อเหเหมของความขนองและความไม่รู้จักประมาณพาบินหนีไปทั้งวันทั้งคืนคือพาบินเข้าไปตามชามข้าวต้มขนมอาหารว่างมั่งโกโก,ก้กาฟแฟมัง่งตามโรงลิเกละครบ้าง ตามโรงภาพยนตร์บ้างตามรถยนต์รถไฟแท็กซี่บ้างเพื่อขับขี่ท่องเที่ยวด้วยความขนองพร้อมตั้งเครื่องประดับเรียกๆ้น้อยๆโดยไม่จําเป็นและแม้คำนึงถึงความลำบากมันจะเกิดมีแก่ตนในการข้างหน้าพาบินเข้าไปในโฮเต็นบ้างในครับที่ขับ่อ่บำรุงบำเิอบ้าง บินเที่ยวตาอ,อากาศตามสถตฐานที่ต่างๆบ้างทั้งนี้้วนแล้วแต่เป็นสถานเป็นสิ่งของนิสถานที่ที่จะคอยสังหารทรัพย์ให้เสียไปโดยไม่จําเป็นเมื่อตรองดูแล้วสิ่งของนาตรานที่ดังกล่าวถ้าใครลงได้ก้าวเข้าไปแล้วยอมเป็นเช่นกับโคตัวก้าเข้าไปสู่วงฆ่าสัตว์มาเห็นโคตัวใดจะรอดพ้นชีวิตออกมาได้ นอกจากจะแปลสภาพเป็นเนื้อเป็นหนังของโคออกมาเท่านั้นบกคนผู้พาทรัพย์ก้าวเข้าไปสู่สถานที่ดังกล่าวแล้วก็มีลักษณะเช่นเดียวกันกับโคเช่นนั้นขณะที่ก้าวเข้าไปทรัพย์ก็อบคอมแล้วที่จะก้าวเข้าไปด้วยแต่ขากลับทรัพย์ไม่ก้าวออกมาและกลับบ้านด้วยเพราะฉะนั้นลายจ่ายซึ่งเป็นปลายพระอำนาจความชินต่อน,นิสัยของผู้ไม่รู้จักประมาณจึงทวีคูณขึ้นทุกวันไม่มีวันน,นุละเมื่ในสายได้ถูกฝึก ในทางจับจ่ายจนพอตัวแล้วอะไรก็เลยเป็นของจําเป็นไปเสียทุกอย่างแม้แรายได้ยังไม่ปรากฏแต่ความจําเป็นที่ท่วมท้นเข้ามาอันเป็นเชิงบังคับให้จ่ายก็จะประกาศท้าทายแก่ตัวเองอยู่ตลอดเวลาซื้อเงินสดไม่ทันจําเป็นต้องซื้อเงินผ่อนนักข้าวื้อเชื่อเครดิตนักข้าวจริงๆก็ซื้อแกมโกงไปเลย ทั้งนี้เนื่องจากพุทธะนิสัยในทางพุ่มเฟือยจนเกินตัวถูกเวลาทรับน้อยหรือหมดไปส่วนนิสัยที่เสียจึงนับปันทวีคูณและรบกวนให้เราได้รับความเดือดร้อนเมื่อหาให้ไม่ทันก็ผลักดันไปในทางมิชอบหนักข้าวก็เป็นโจรไปเลยทั้งๆท,ที่เราไม่อยากเป็นเช่นนั้นแต่เพราะสนิมเบื้องต้นก็เกิดจากเห็กเล็กๆน้อยๆ ต่อไปก็กัดเหล็กให้เสียจนใช้การไม่ได้นอกจากนิสัยกลายเป็นคุณกลายเป็นเสียร้ายนอกจากนิสัยกลายเป็นเสือร้ายตัวศัตรูต่อทรัพย์แล้วยังมีทางถ่ายทอดให้คุณนบุตและคุณลสิดารับไว้เป็นเครื่องสัหารตนต่อไปอีกเป็นเวลานานนี่คือโทษแห่งความไม่สำนึกตัวจึงกลายเป็นนิสัยโรคระบาดติดต่อกันไปเรื่อยๆตลอดวงสกุล ทิฐุกคนเราก่อนจะทําอะไรควรพิจารณาให้รอบคอบไม่เช่นนั้นจะเป็นทางให้ผู้อื่นเสียเพราะเราเป็นตัวอย่างไม่ดีอีกจํานวนมากเพราะผู้ใหญ่ทุกคนตองเป็นแบบพิมพ์ข้องเด็กได้ทุกๆวัยถ้าแบบพิมพ์ดีสิ่งสําเร็จรูปมาจากแบบพิมพ์ก็จะกลายเป็นของดีไปตามๆกันเพราะฉะนั้นการจ่ายทรัพย์ไม่รู้จักประมาณได้มีหลักเหตุผลข้ามประกัน ทรัพย์ที่มีอยู่จึงพร้อมที่จะจิบหายไปตามๆกันจนไม่มีอะไรเหลือด็กที่เดินตามผู้ใหญ่ก็พอจะเสียทั้งทรัพย์และรับเอานิสัยไม่ดีไว้สังหารตนในอนาคตก็จะปรากฏแต่คนเสียหายไปทั่วโลกไม่มีใครจะฉลา,าดสามารถนำแผ่นดินเป็นทองทั้งแท่งไว้ได้เมื่อแผ่นดินถล่มบ้านเมืองก็ล่มจมไปด้วยโดยไม่ต้องสงสัยดังนั้นสมชีวิตาจึง็นธรทมค้าจุนโลกไม่ให้กลายเป็นโลกที่ล้มเหลว ผู้ต้องการความเจริญในทรัพย์สินและบุตรธิดาที่ดีจึงควรเชื่อธรรมของพระพุทธเจ้าไว้ครองหัวใจอย่าเชื่อขีดเด็ปัญหาความโลเลยิ่งกว่าธรรมจะเป็นผู้เจริญด้วยทรัพย์และเป็นสง่าราศีจัดตนเองณวงสกุลตลอดกาลนานบทที่สี่กัญญาณมิตรตาคบเพื่อนที่มีน้ำใจเป็นธรรมงามทั้งความประพฤติและน้ำใจได้คติจากเขาเวลาเราเข้าคบค้าสมาคมใกล้ชิดจะติดต่อกันงานหรือมี ความจําเป็นเกิดขึ้นเขาช่วยเป็นพระจัดทมฉันพี่น้องร่วมมือถอนเดียวกันไม่เห็นจะได้ทายเดียวยังกล้าสละเป็นสละตายเพื่อเราด้วยเมื่อความคลาจําเป็นเกิดขึ้นนี่เรียกว่ากัญญาณมิตรแปลว่ามิตรที่งามหรือสหายผู้เพิ่งเป็นเพิ่งตายจริงๆในขณะเดียวกันเราก็ควรบาเพ็ญตัวให้เป็นอย่างเขาด้วยไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นมิตรที่เลวรามซึ่งคล้ายๆเมื่อึงปรารถนาอยากจะครบร่บเดียวกันเพราะการคคมิตร มีน้ำใจกล้าเสียสละต่อกันเป็นสำคัญมากในคราจำเป็นทั้งเขาทั้งเราไม่เช่นนั้นจะคบกันได้ไม่นานอาจเกิดความเบื่อหน่ายและหันหลังให้กันถ้าไม่กล้ามองหน้ากันตลอดวันตายก็ได้เพราะฉะนั้นก่อนคบมิตรต้องให้เกียรติดูให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วจึงตัดสินใจคบด้วยความซื่อสัตย์ฝากชีวิตจิตใจต่อ,อกันจริงจะเป็นเพื่อนต่างเป็นผักตายกันได้ตลอดการนานตามที่ได้อธิบายมาส่วนศีธทม เรื่อประดับกายวาจาใจให้งอกงามด้วยบุญกุศลอันเป็นผลให้เกิดสุขในภพนี้และภพหน้านั้นเป็นของสําคัญยิ่งก็รากงาวย่งกุศลนั่นขึ้นอยู่กับัทธาคือความเชื่อในสิ่งที่มีเหตุผลไม่เชื่อแบบสุมเดาซึ่งค้นหาหลักฐานไม่ได้พูดยังง,ง่ายๆก็คือเชื่อดีชั่วบุญบาปว่ามีจริงสุขทุกจริงเป็นผลให้สัตว ผู้ทำร,รมนี้เะวหยทั่วห,หน้ากันและกร,รมนั้นต้องเป็นของทุกคนซึ่งเกิดจากตนผู้ก่อเหตุไว้และเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเพราะอำนาจแห่งพระกุศลที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ความเชื่อเหล่านี้เรียกว่าเป็นรากเล่าห่งกุศลสามารถยังผู้บำเพ็ญความดีมีทานศีลภาวนาเป็นต้นให้บำเพ็ญด้วยความเต็มใจเพราะความเชื่อเป็นแรงงานสําคัญเมื่อผู้มีความเชื่อฝังอยู่ในใจแล้ว แม้จะให้ทานนักษานสีหรือภาวนาย่อมทําด้วยความเต็มใจฉะนั้นศรัทธาจึงเป็นกําลังเพิ่มความเพียรในกิจการาต่างๆให้สำเร็จได้ตามใจหวังเพราะศรัทธาความเชื่อมั่นต่อความสําเร็จย่อมเป็นผู้นําของกิจกิการต่างๆให้ถึงแดนแห่งความสมบัติได้ทุกกรณีศรัทธาจึงเปรียบเหมือนพืชอ,อันดีที่จะควรบํารุงให้เจริญขึ้นด้วยธรรมอีกซึ่งเป็นอุปกรณ์แก่กันและกันผลงานที่จะพึงได้รับ ย่อมสมบูรณ์ขึนน้นเป็นลำดับการมาเป็นฐานในรักษาศีลตลอดปัญญาความเฉลายรอบรู้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายเมื่อมีศรัทธาเป็นภาาพ,พื้นแห่งความสำเร็จดีแล้วจึงควรเจาได้ว่าคนทำดีจนปรากฏได้รับผลแห่งความสุขอย่างสมบูรณ์ย่อมสืบเนื่องมาจากความเชื่อมั่นในงานในผลของงานที่ตนจะดิรับแม้พระพุทธเจ้าและสาวกถึงทราบว่าเป็นเพื่อประเสริฐเลิศโลกได้ เพราะศรัทธาเป็นราฐานเราท่านทั้งหลายผู้มุ่งวิบากสมบัติอันไพบูร์ในเบื้องหน้าจงเริ่มบำเพ็ญทานสีโวนาให้เจริญขึ้นด้วยศรัทธาของตนก็จะได้ประสบผลเป็นที่พึงพอใจในทิฏฐธรรมปัจจุบันและสำปราาจะพบเบื้องหน้าโดยไม่ต้องสงสัยนม่วาสานยังกระทำมเทศานาน้ขอบรรดาท่านอุฟัง ทรงยังศรัทธาให้ตั้งมั่นในพศาสนาอุตสาบำเพ็นตนด้วยศรัทธาในติดที่ชอบประกอบความดีอยู่เนือเหนือก็จะได้ปรากฏความเจริญรุ่งเรืองในตนสิ้นกังวลภายในใจโดยไหนที่ได้แสดงมาก็าสมควรแเวลาขอ,อยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้เทวังก็มีดุยเพื่อกาละเะนี